ลนไฟ ไฟลุกนะ ขาใหญ่ ยกขึ้น ลนข้าง เอาแค่เป็นไฟ เบา โอเค สองข้าง หรือว่าขาใหญ่นะ ขาใหญ่ นะ โอเค ร้อนๆเลย นี้เลย ไม่เกลียว โอเค เอาเป็นทอง เดี๋ยวจะใช้ ผ้าจับ โอ้ เป็นด้านจับไม่ต้องเลยด้านจับไม่ได้ใส่อะไรโอเคอ่ะ โอเค อ่ะ ขายตลาดนัดเลย หน้าบ้านเลยจะไปตลาดนัด ต้องเปียก โอเค กลับด้าน ข้าง โอเค โดน แค่ดึง เล็บออก โอเค อ่ะ แป๊บเดียว แย้มเด้ง เล็บต่อเล็บ โอเคกลับด้าน โอ เคขาต่อมา ขาต่อมา แป๊บเดียว สอง ขา ตัวสองตัวเลย แข้งขา ขาหน้าขาหลัง ต่อกัน เล็บ เผาเสร็จก็ ลง อ๋อจะยกอย่างนี้ยก ง่าย ร้อน โอเค เทคนิคการเผาขาแบบ basic โอเค ดูการขัด โอเคเสียงเพลงก็เพราะ อ่ะเดี๋ยวดูการขัดเทคนิคการขัดเนี่ยน้องเกรียงใช้ ไอตัวสกอตไบรท์อ่ะสกอตไบรท์ นะ เอาแบบ basic นะโอเค อ่ะ นี่แหละฝอยพวกนี้ขัด อ่ะดูการขัด จุ่มลงไปในถัง ลูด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  ออกสีทองอ่ะนะสีทองอ่ะ สีทองเลย สีทองอร่ามสวยงาม แก๊สนี่เมื่อกี้เร่งสุดเลยเนาะ โอเค สีทองตากไว้ โอ้ ความร้อนของเหล็กนี่ฟู่เลยอ่ะ ใช้เวลาขัดขาหนึ่งก็ประมาณ นิดเดียวเองนาทีกว่านาทีนึงโอเค น้องเกรียงคนขายหมูอ่ะเปิดเพลง แนวลูกทุ่ง เพลงอีสานอินดี้ ร้อนร้อน ช่วงร้อนด้วยเผาขาหมูด้วย โอเค ฟู่เลยครับควันขึ้นเลยอันนี้ก็การขัดเทคนิคการเผาขาเมื่อกี้น้องเกรียงก็ น้ำเดียวนะครับก็ขัดพวกคราบ ดำๆออก นี่ขาหลัง ขาใหญ่โหหน้าไปตำขาหมูพะโล้อะน้องเกรียงก็สไตล์ก็คือเอาใจลูกค้าขายขาใหญ่ไปเลย ขาไม่ติด ก็สองตัวนะครับขาหน้า สี่ขาหลังสี่ สองตัววันนี้แล่หมู โอเคเรามาดู การ เผาขาขัดขาหมูเบสิก โอเค มือหนึ่งจับขาอีกมือก็ สวนลงล่างมันจะได้ไม่บาดมือ โอ้ ง่ายๆนะครับอันนี้เป็นเบสิก ไอ้ตัวนี้มันไม่ขาดไม่เหมือนตองเหลืองตองเหลืองมันหลุดขาดได้นะขาดติดไอ้ใช่ไหม ไอ้ฝอยนี้มันไม่ขาดอ่ะมันแข็งแรง
นานๆดีพี่มันจะมีหมดอายุอยู่
ใช่ ไหมอ๋อ
มันจะขาดอยู่
ขาดอยู่นะแต่ถ้าเป็นทองเหลืองนี่ทองเหลืองบางทีหลุดจากรูไม้อะนะใช่ไหม
แต่ใหม่ๆไม่ขาด
โอ้แล้วมันสีเดียวกับสีทองด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปปรับ วิวัฒนาการที่หน้างานต่อนะครับดูเทคนิคของน้องเกรียงแล้วเราไปใช้หน้างาน สี่ขาแล้ว น้ำก็ยังใสแจ๋วอยู่เพราะว่าไม่ได้ดำปีนะเอาแค่เป็น กระเหมาแล้วก็มีไม้เกรียมนิดหน่อยตามขาบางจุดแต่ก็ ขัดออกได้หมดเลยสวยสีทอง แต่จริงๆแล้วเทคนิคเนี่ยหลายๆเจ้าอาจจะเผาเนื้อลนไฟตรงขาตัดเป็นสีไหม้หน่อยเนาะ
เนี่ย
แต่จริงๆน้องเกรียงเขาก็ไม่ได้
ผมไม่เผาเลย
จ่อ นะ
มันไม่น่าซื้อ
ใช่ไหมโอเค
เวลาไปวางตลาดมันจะดำดำดำค้ำๆเหมือนของเก่า
อ๋อ ใช่ไหม
แต่
โอเคก็ถือว่าเป็นเทคนิคนะครับ ร้อนๆหน่อยนะครับโอ้ใส่เอี้ยมขัดกันเลย โอเคก็ เป็นไอเดียนะครับว่าโอเคมันได้เห็นความสดของขายังแดงๆอยู่เนาะโอเคตรงนี้ ถือว่าเป็นเทคนิค เราจะได้ไปปรับหน้างาน
ถ้า ไฟเผามันจะดำดำ
ใช่ โอเค
ถ้าเราล้างน้ำออก สีแดง
อ๋อทีนี้มันก็จะกลบไปเอง โอเคก็ถือว่าเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ เพราะที่เราเห็นน้องเกรียงก็จะเอาเฉพาะบริเวณหนังกีบนะฮะ
แล้วก็เก็บได้นานด้วย
ตั้งลำเลย เก็บได้นานด้วยใช่ไหม ก็คือ
ถ้าไปเผาตรงนั้นมันก็
น้องเกรียงแนะนำก็คือไม่เผาตรงหน้าตัดเนื้อ เพราะถ้าเผาแล้วก็ทำให้เนื้อไหม้
ไม่น่าซื้อดำ
การเก็บอาจจะไม่นานมันดำนะครับโอเคก็ถือว่าเป็น เทคนิค และเอานำไปใช้ได้นะครับ การเผาขาหมูการขัดหมูเบสิกนะครับก็อุปกรณ์ก็มีฝอยนะครับฝอยทั่วไป ฝอยทั่วไป
ขาด
ฝอยทั่วไป โอเค ตากแดดประมาณสักพักหนึ่งจะเด็ดน้ำ ใช่ไหม
ก็ล้างใหม่
ใช่ไหม
นำฉีด
ตาก้ เดี๋ยวล้างน้ำอีกน้ำไหม
น้ำล้างน้ำอีก
อ๋อเดี๋ยวล้างน้ำ สะอาดอีกน้ำหนึ่งโอ้นี่สะอาดมากหรือว่าบางเจ้านี่ทีเดียวเลยนะเนี่ย
ให้คราบมันดำมันออก
ถือว่าสะอาดมากสะอาดมาก โอเค อ่ะเดี๋ยว ตรงนี้จะมีการล้างน้ำเปล่าอีกน้ำที่น้องเกรียงแจ้งมาโอเค สีทองเลยเจอกับแดดหน้าบ้าน นี่หน้าบ้านน้องเกรียงนะฮะหมู่บ้านเดียวกับบ้านผม โอเค อ่ะขาที่8เรียบร้อย ทีนี้น้ำสองนี่มันแค่ล้างน้ำทำความสะอาดก็ไม่ต้องขัดแล้วเนาะ ไม่ต้องแล้วเอาแค่กระเหม่าที่เป็นฝุ่น คราบอีกทีนึง อ่ะโอเคก็น้ำแรกเทไป น้ำแรกเทโอเค เท ก็คืออันนี้ฉีด โอ้น้ำสองนี่ฉีดแบบนี้เลยไม่ต้องลงถังใช่ใช่ ฉีดทีละขา คือคราบตะกอนโอเคโอเค โอเคโอเค คือถ้าไปวนอยู่ในถังมันก็ติดกันอีกถูกไหม อันนี้ล้างทิ้งเลยนะโอเคถือว่าเข้าใจละ
กัน ฝอยตรงนั้นมันจะอยู่ตรงนี้
กันฝอยด้วยอ๋อกันฝอยด้วย ฝอยที่มันติดไปเผื่อมันติดไปก็ฉีดไปอย่างนี้เลยอ๋อโอเค โอเค พอได้กรอบไอเดียของน้องเกรียงไปใช้ฝอยบางทีมันอาจจะติด ก็ฉีดอย่างนี้ ล้วงๆอ่ะโอเค โอเคขอบคุณน้องเกรียงมากวันนี้ได้